นิยมของกระทรวงก็คือสุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม และวัฒนธรรมขององค์กรก็คือ justice นะคะ โดยที่ J ย่อมาจาก justify คือยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล U ก็คือ unity มีความสามัคคี และเป็นหนึ่งเดียวกัน S ก็คือ service mind มีจิตบริการ T ก็คือ true equality นะคะ ความเสมอภาค เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ I ก็คือ innovation คือการสร้างนวัตกรรมในการที่จะพัฒนางานให้ก้าวหน้า C ก็คือ change พร้อมที่จะรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง และตัวสุดท้ายก็คือ E คือ expert คือมีความเชี่ยวชาญในงาน อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีค่านิยมร่วมกันกับบุคลากรทุกระดับในกระทรวงยุติธรรมนะคะ ให้ยึดถือเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งการขับเคลื่อนค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรให้สัมฤทธิ์ผลอย่างแท้จริงเนี่ยบุคลากรของกระทรวงยุติธรรมทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะปฏิบัติตามแนวทาง ปฏิบัติบนค่านิยมและวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ ซึ่ง